สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com นะครับวันนี้เรามาในหมวดของ หูฟังนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟัง gaming นะครับผม Marvo HG8907 นะครับผมดูจากลักษณะแล้วสุดยอดใช่ไหมครับ มองจากด้านหน้าลักษณะตัวกล่องนะครับผมกล่องก็ใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังมีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกเลยด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวสินค้านะครับ เป็นกล่องใสตรงนี้ด้านหน้านะครับ ส่องดูชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสินค้าเช่นกันนะครับผม แล้วก็ มันก็จะบอกว่ามีไฟ LED ให้นะครับ แล้วก็ ขนาดเนี่ยใหญ่ขนาดไหน อันนี้ก็จะบอกว่า 40มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ข้างๆ ตรงนี้ก็จะบอกยี่ห้อนะครับผมบอกรุ่น Scorpion HG8907 อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังครับจะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับ ซึ่งเขาจะบอกอะไรบ้าง ดูจากตรงนี้นะครับจะบอกเกี่ยวกับตัวหูฟังตัวไมค์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟด้วย แล้วก็ด้านบนลักษณะส่วนเว้าแล้วก็วัสดุเป็นอะไรนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูด้านในชัดๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Marvo HG8907 นะครับสิ่งที่มีมาให้มีตัวลำโพงนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ Scorpion ตรงนี้ Marvo นะครับตามสเต็ปของเขานะครับผม ส่วนนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่ารับคลื่นเสียงได้ที่เท่าไหร่นะครับ จะมีรายละเอียดบอกนะครับ แล้วก็น่าจะบอกฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับก็จะบอก connect USB port จะเป็นพอร์ตชนิดไหนนะครับ ก็จะบอกตรงนี้นะครับ Stereo Gaming Headphone บอกประเภทด้วยนะครับ ถือว่าเป็นศัพท์อังกฤษก็ถือว่าแปลได้ง่ายอยู่นะครับสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษคู่มือออกก็ลองไปอ่านกันดู แต่หูฟังก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ใช้ยากนะครับสำหรับใครที่จะใช้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ มองกันชัดๆนะฮะ นี่คือดีไซน์ครับ ดีไซน์ของตัว ลำโพงตัวนี้ เอ้ย หูฟังตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ลำโพง ดูกันชัดๆครับ ไฟสีสวยมากนะฮะสำหรับผมนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากเลย มันเงา มันดูหรูนะครับสำหรับตัวนี้ที่ Marvo ออกแบบมานะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันชัดๆจากมุมด้านบนดีกว่านะฮะ นี่นะครับคือดีไซน์ของเขา แนะนำส่วนต่างๆกันหน่อยนะครับดูด้านบนนะครับหลายๆตัวก็จะมีชื่อบอกตรงนี้นะครับแล้วก็รุ่นนะครับบอกตรงนี้ด้านบนทุกรุ่นเลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับจะเป็น เหล็กนะครับแล้วก็หุ้มด้วยเหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถงอได้นิดหน่อยแต่อย่าไปงอมากนะครับเดี๋ยวมันตายตัวนะครับก็จะงอกลับคืนไม่ได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟนะครับเป็นรูปแมงป่องเลยถือว่าเป็นหูฟังที่ชาวล็อกอยู่นะฮะผมชอบเลยล็อกแบบ clean นะครับ VIP หน่อยเพราะว่ามันเป็นสีไม่ใช่สีด้านนะครับไม่ใช่สีดำด้านนี่นะฮะเป็นข้างๆส่วนนี้ครับตรงนี้จะเป็นไมค์นะครับส่วนที่ งอกออกมาตรงนี้นะครับเหมือนเป็น แหลมๆออกมาตรงนี้นะครับนูนๆออกมาตรงนี้จะเป็นไมค์นะครับแล้วก็ส่วนด้านในนะครับตรงนี้ ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวที่มีขนาดใหญ่และไซส์โอเคเลยนะครับ40มิลลิเมตรนะครับผม กว้างคูณยาวตรงนี้ไม่ใช่กว้างคูณยาวนะครับขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ40มิลลิเมตรแล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นผ้าบางๆนะครับเพื่อที่จะรับเสียงเข้ามาได้ชัดเจนนะครับก็เลยมีผ้าบางๆกันถ้าไม่มีเดี๋ยวมันจะแตกนะครับจากที่ผมเคยสัมผัสมานะครับมันจะแตกนะฮะสองฝั่งเหมือนกันนะครับนี่นะฮะส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ volume ของเสียงอยู่ตรงนี้นะครับสามารถปรับ volume ได้เอาขึ้นก็เสียงดังเอาลงก็เสียงออกอะไรประมาณนี้นะครับโอเคในส่วนต่างๆก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวดู port กันบ้างครับ port มีอะไรบ้างนะครับ port ประมาณนี้ครับนี่คือUSB นะครับตัวนี้เป็น 2.0 นะครับผม 2.0 ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะฮะเป็น USB 2.0 แล้วแจ็คครับตัวนี้เป็น balance เนี่ยมีที่กั้นไว้ด้วยเห็นไหมครับ <laughs> เหมือนเป็นปลอกนะครับปลอกใส่นะครับผม ส่วนนี้นะฮะแล้วก็ สีเขียวเป็นตัวหูฟังแล้วก็ส่วนนี้เป็นไมค์นะครับเสียบแล้วก็อย่าลืมเสียบส่วนนี้ด้วยนะครับจะได้มีไฟขึ้นนะฮะส่วนก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ port เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของมันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงแล้วก็ไปฟังเสียงไมค์กันด้วยเห็น request เข้ามากันเยอะนะครับว่าอยากฟังเสียงไมค์ไปฟังเลยครับ เสียงดี ใช้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กันต่อเลยแล้วกันนะ นี่คือเสียงไมค์ของผมนะครับ ไมค์ตัวนี้จากหูฟังตัวนี้นะครับผมเสียงชัดเจนไหมครับจากที่ทุกคนได้ยินนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันนะครับโอเคผม test ไมค์ไปด้วยนะฮะเสียงตัวนี้นะครับรับโทนเสียงมาตรฐานนะครับเสียงดีนะครับดีมากๆเลยนะครับตั้งแต่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับผมครบทุกย่านเสียงแน่นอนนะครับจากที่ผมฟังเมื่อกี้นี่เสียงมันจะลึกมากนุ่มลึกอ่ะนุ่มแบบลึกเข้าไปในตัวของเนื้อเสียงเลยนะครับฟังชัดเจนสุดๆแล้วก็ส่วนนี้นะครับวัสดุก็เป็นพลาสติกด้วยนะครับด้านบนก็จะเป็นพลาสติกหุ้มกับโลหะนะครับตรงนี้ที่ผมเคาะเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็มีไฟนะครับนี่คือส่วนประกอบของวัสดุทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็เป็นผ้านะครับตรงหูฟังตรงนี้นะฮะ ถือว่ามีความหนาพอสมควรด้วยสำหรับใครที่จะจัดการนะครับสั่งซื้อนะครับรายละเอียดมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสุดยอดใช่ไหมครับสำหรับ Marvo นะครับ HG8907 นะครับจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับหมดไปแล้วจบไปแล้วนะครับผมเป็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Marvo ตัวนี้สามารถสั่งซื้อกันได้ที่นะครับเว็บ ok2home.com ผมจะแปะไว้ล่างนะครับ Facebook แล้วก็ Line นะครับทักเข้ามาคุยกันเข้ามาแชทกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับฟังเพลงต่อแล้วฮะ